สนับสนุน channel Tid-Gunpla อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาในช่วงของ GUNPLA Tips นะฮะ วันนี้จะมาสาธิตการทำ weathering ครับแต่จะไม่ใช้ทามิยา weathering นะครับก็จากเทปก่อนหน้านะครับที่ผมเคยสาธิตการใช้ทามิยา weathering ไปแล้วแต่ทีนี้เนี่ย ตลับหนึ่งมันสามร้อยบาทนะครับแต่ว่าเราจะมาประยุกต์นะฮะ โดยการใช้ดินสอนะครับก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับวันนี้จะมานำเสนอการทำ weathering ด้วยดินสอนะครับ เอ่อก็จะสามารถทำได้ทุกคนนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นดินสอเนี่ยแน่นอน เรามีอยู่แล้วนะฮะ กันทุกบ้านแน่นอนนะครับ ก็วิธีง่ายๆครับเดี๋ยวเรามาฝนลงกระดาษก่อนแล้วกันนะฮะ ให้มันมีพื้นที่ของมันนิดนึงนะฮะ แล้วก็ เราจะใช้ตัวคัตเตอร์นะฮะหรือว่า art knife เนี่ย ขูดผงนะฮะจากตัวดินสอ ตรงแท่งสีดำๆเนี่ย ให้มันมี เขาเรียกว่าอะไรดีให้มันมีฝุ่นของคาร์บอนตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ cotton bud นะฮะในการทำ weathering เดี๋ยวขอช่วงเวลาขูดนิดนึงนะฮะ โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมขูดผงของดินสอออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใช้ cotton bud นะฮะ ละเลงตรงผงตรงนี้ นะครับ ทำให้ cotton bud เนี่ยติดผงตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะฮะ หลายคนสงสัยว่าถ้ามันเป็นแต่สีดำเงี้ยเราจะใช้สีอื่นได้ไหมอย่าลืมนะฮะว่าเราก็มีดินสอสีด้วยนะฮะ ตรงนั้นเราก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ ก็ขูดผงสีออกมานะฮะแต่ตรงนี้เราจะสาธิตด้วยดินสอที่มีกันอยู่ นี่ weathering นี่เห็นไหมฮะ แต่เดี๋ยวจะถามว่าลบยังไงอีกเออมันคือดินสอนะครับ <laughs> ยังลบลบก็ได้ ไม่ต้องถามว่าถ้าเปื้อนแล้วลบยังไงนะ อันนี้ล้อเล่น อ่า ทีนี้ ในส่วนที่เกินมาทำยังไงอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ลบไปได้นี่อย่างนี้ คร่าวๆนะฮะก็จะประมาณนี้เลยในการทำ weathering นะฮะ นี่เลยเมื่อเราทำ weathering เสร็จก็จะได้ประมาณนี้เทียบกับอีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่ไม่ได้ทำนี่ ก็อาจจะไม่สวยนะแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถประยุกต์แล้วก็ไปทำ weathering ที่เป็นแนวทางของตัวเองได้นะฮะก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะที่เราจะประหยัดเงินในกระเป๋าของเราได้เยอะเลยทีเดียวนะฮะ โอเคผมมีอีกชิ้นหนึ่งก็คือกระโปรงหน้านะฮะ ทำเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวนี้จะลองปลานิดหน่อย ค่อยๆทำเมื่อกี้รู้สึกว่าจะ เร่งมือไปหน่อยอ่า อ่าก็คร่าวๆนะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะครับ ทีนี้ อย่างที่บอกไปนะฮะถ้าเราต้องการสีอื่นนะฮะเราก็ประยุกต์โดยการใช้ดินสอสี นะครับ ทีนี้เราก็จะมีตัว weathering ที่เป็นอของเราเองนะฮะแล้วก็ในราคาถูกด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะฮะก็ แน่นอนครับ ทามิยา weathering ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะ โดยวิธีการนะครับมันก็จะคร่าวๆนะฮะได้ประมาณนี้โอเคครับ เนี่ยสำหรับคลิปนี้นะก็ประมาณนี้นะครับสั้นๆง่ายๆนะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีแนวทางนะครับในการทำ weathering ในกันพลาของตัวเองนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบใจนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะฮะอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับเทปนี้นะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ